บอกรักเธอบนรถสองแถว สองแถว ลมพัดปลิวได้ยิน no no not drum not drum First first sentence บอกรักเธอบนรถสองแถว
บอกรักเธอ
บนรถสองแถว
บนรถสองแถว
บอกรักเธอบนรถสองแถว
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 ตอนต่อไป
And then again.
อ่ะบอกรักเธอบนรถสองแถว And again, again.
Bye.
บอกรักเธอบนรถสองแถว Finish. Yeah.
Okay, nice song, man. Nice song, man.
Nice song แค่นี้คือ nice song แล้วเหรอเนี่ย
Yeah, three second song.
Three second song.
Yeah, three second song, bro.
Yeah.